สวัสดีค่ะบีค่ะ ก็วันนี้จะมารีวิวกับการย้อมสีผมด้วยตัวเองค่ะ เย้ ก็เพิ่งทำไปเมื่อวานเองนะคะ โดยการย้อมสีผมด้วยตัวเองเนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบบีไม่เคยทำมาก่อนในชีวิตนี้เลยจริงๆค่ะ คือแบบว่าตื่นเต้นมากตอนเวลาทำอันนี้จริงๆนะคะ เพราะว่าปกติเคยแต่ทำที่ร้านนะคะ แล้วก็ช่วงนี้มันก็แบบร้านผมก็ยังไม่ได้เปิดเยอะอะไรเงี้ย ก็เลยอยากลองทำอะไรใหม่ๆค่ะสำหรับประสบการณ์ครั้งนี้ก็ไม่รู้จะเป็นยังไง ก็ขอบคุณน้องวิกกี้ด้วยนะคะ ที่ ช่วยแนะนำเกี่ยวกับเรื่องสีผมค่ะ และก็ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆมาดูก่อนนะคะว่าสีผมบีก่อนที่จะทำเป็นยังไง นี่ ค่อนข้างดำเลยอะค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันเลยนะคะว่าบีใช้อุปกรณ์อะไรยังไงบ้างในการทำสีผมด้วยตัวเองนะคะ เผื่อเพื่อนๆสนใจอยากจะทำตามค่ะ สำหรับสีที่บีเลือกนำมาย้อมผมในวันนี้นะคะ ก็เป็นสีของ Freshlight Milky Color Pink Ash นะคะ เป็นครีมเปลี่ยนสีผมน้ำตาลเทาชมพู หรือบางคนก็จะเรียกเจ้าตัวนี้ว่าแบบกล่องตุ๊กตาบายอะไรอย่างนี้ที่เป็นหน้าตุ๊กตานะคะ โดยกล่องนี้ราคาที่บีซื้ออยู่ที่ 199 บาท ซึ่งเป็นช่วงลดราคานะคะ ราคาเต็มของกล่องนี้ที่บีเห็นหน้ากล่องนะคะ อยู่ที่ 299 บาท เพื่อนๆก็สามารถซื้อในช่วงลดราคาได้นะคะ ถ้าสนใจ ส่วนถ้าเพื่อนคนไหนที่ อยากจะลองทำเองนะคะ บีแนะนำว่าพยายามเลือกสีที่เฟดกว่าสีผมของตัวเอง ก็อาจจะทำให้ดูสดใสมากยิ่งขึ้นนะคะ
เรามาลองดูว่าข้างในกล่องนี้ค่ะก่อนที่เราจะไปทำสีผมจริงๆเนี่ยมีอะไรกันบ้างนะคะ
ดูก่อนเลยปึ๊บ ปึ๊บ อันนี้ มีกระดาษปึ๊บมีอะไรบ้างน่าจะเป็น วิธีการนู่นนี่นั่นนะคะแล้วก็มีถุงอยู่ถุงมือนะคะนี่ ถุงมืออยู่ด้านในเป็นแบบนี้ถุงมือเป็นแบบไม่ใช่เป็น texture เป็นพลาสติกแบบก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บแบบในร้าน20 บาทนะคะมันจะดูแบบ มีความเป็นผ้าเหมือนนิดนึงเป็นพลาสติกที่ดีกว่านิดนึงนะคะดูคิดว่าน่าจะนานนะแล้วก็ มี ฝาขวดที่เราจะใช้ผสมสีนะคะซึ่งบีซื้อมาเป็นแบบครีมค่ะนะแล้วก็นี่ Developer Emulsion นะคะ Agent 2 นะคะซึ่งอันนี้บีใช้ เป็นตัว Freshlight เนี่ยตัวนี้ที่เขาที่อ่านนึงก็คือเราจะมาสวมตรงนี้แทนนะคะแล้วก็ มีตัวนี้ที่เป็นครีมนะคะซึ่งเราจะต้องเอาเนี้ยใส่เข้าไปผสมกันให้หมดนะคะแล้วก็เขย่าก่อนนะคะปึ๊บเสร็จปึ๊บนี้ก็จะเป็นสุดท้ายนะคะที่มีมาในกล่องนะคะก็คือเป็นFresh Light Oil Hair Mask นะคะซึ่งอันนี้ที่พี่อ่านจากข้างๆกล่องนะคะก็คือเขาบอกมาว่าหลังจากที่เราสระผมไปแล้วนะคะเราก็อาจจะแบบเอาอันนี้มาใส่บำรุงผมอีกทีนะคะโอเคอุปกรณ์มีประมาณนี้ค่ะ
ก็เดี๋ยวเราจะมาทำการผสมสีกันนะคะ
โอเค ก็เปิดฝา ถ้ากล้ากลัวทำนะคะขอพูดเลยนะถ้ากล้ากลัวมากอันนี้ไม่ใช้ไว้ก่อน เจาะฝาด้านบน เป็นการแบบว่าเสี่ยงตายมากก็คือไม่เคยคิดว่าจะแบบทำอะไรแบบนี้เลยแต่ก็อยากลอง มาเป็นแบบนี้ บีบไปเลย บีบบีบบีบ ครีมเป็นอย่างนี้ ได้เลย ก็ เป็นการลุ้นดีค่ะเอาหกอีก ทุลักทุเลค่ะบอกเลย
เขย่านะคะ
บางคนก็บอกว่าขยับแบบบางๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะนี่ก็ไปเมื่อกี้ไปสระผมมานิดหน่อยเนื่องจากไม่ได้สระมาหลายวันนะคะกลัวว่าเดี๋ยวหัวจะมันหนึบหนับแล้วก็นี่ก็บางคนก็บอกว่าไปใช้แบบว่าเสื้อกันฝนใช่ไหมคะรู้สึกไม่จำเป็นนะคะนี่ก็เลยแบบเอาถุงขยะนะคะรีไซเคิลเอาตัดตรงช่วงแขนเอานะ โอเคมันก็จะเป็นแบบ เขย่ารู้สึกมวลมันแน่นๆมากเลยอะเป็นครีมหนาๆหนึบๆเขาบอกให้กี่นาทีอะไม่รู้อะแต่รู้สึกสีมันยังไม่เห็นเข้ากันเลยเขย่าไปเลยแล้วกัน ไม่รู้ว่าออกเป็นยังไงเนี่ยเสี่ยงตายมากคือถ้าไม่สวยคือจบจบจริงๆโอเคค่ะเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนะ
โอเคค่ะ แล้วพี่ก็แบ่งผมนะคะ เท่าที่แบบเห็นในรีวิวเขาก็บอกว่าต้องแบ่งผมไม่งั้นมันก็จะแบบไม่ทั่ว
นะคะแล้วก็มีก็เปลี่ยนเป็น ฝา เป็นตัวหวีอย่างนี้แล้วนะคะแต่ก็เห็นบางคนก็บอกว่าหวีมันไม่ออกบีก็อาจใช้วิธีขยำนะคะ
ก็เดี๋ยวขอตัวไปทำแป๊บนึงก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวต้องมารอดูกันค่ะว่าหลังจากที่ขยำไปแล้วเป็นยังไงนะคะ อันนี้ก็หลังจากที่เราสระผมและยังไม่ได้เป่าผมนะคะ คือปล่อยให้แห้งตามธรรมชาติ แล้วก็ใช้ทรีทเมนต์ที่เขาใส่ที่เป็นซองสีส้มๆอ่อนๆมานะคะ ก็ได้สีแบบที่ดู soft ลง
โดยส่วนตัวทำครั้งแรกแล้วก็เป็นการทำด้วยตัวเองก็มีความลุ้นพอสมควรค่ะแต่ว่าพอมาดูใกล้ๆมันก็แบบเนี่ยมันก็จะมีความสว่างๆเนี่ยเนี่ยซึ่งก็โอเค
นะคะ เดี๋ยวเอาไว้รอมาดูตอนที่เราออกแดดกันอีกทีนึงค่ะ
จบไปแล้วนะคะสำหรับการรีวิวย้อมสีผมครั้งแรกของบีนะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจอยากจะลองทำก็ลองได้เลยนะคะ หรือถ้าเพื่อนๆมียี่ห้ออื่นที่ทำแล้วสวยกว่านี้ก็แนะนำบีได้นะคะ เพราะว่านี่ก็เป็นครั้งแรกค่ะ ก็วันนี้ก็ขอจบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย